ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ อินไซเลน <laughs> ทำไมต้องเงียบขนาดนี้นะ ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะฮะ และวันนี้เราอยู่กันใน อินไซเลน นะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะ เราจะลองมาเล่นเป็นเซอร์นะครับ ใน อินไซเลน กันดูนะครับ ว่ามันจะเล่นยากขนาดไหนนะฮะ ก็มาถึงก็เข้าไปที่ multiplayer กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไปหาห้องกันเลยดีกว่านะครับ ไม่เสียเวลานะฮะ อ่า โซนนะครับ ผมเลือกเป็นเอเชียนะครับ จะได้เจอคนไทยด้วยกันเองนะครับ เหมือนเมื่อกี้ผมจะเห็นห้องคนไทยนะ แต่ว่าผมกด refresh ไปแล้วไม่ทันแล้วนะฮะ เดี๋ยวหาใหม่แล้วกัน ห้องน่าจะไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะกด refresh ไปเรื่อยๆเลยนะครับ หาห้องที่เป็นคนไทยนะครับ ไปจอยกับเขาดีกว่านะฮะ เล่นคนเดียวเดี๋ยวมันจะน่ากลัวเกินไปนะครับ ไม่ไหวนะฮะเกมนี้ เกมนี้เขาบอกเป็นผีตุ้งแช่นะ ตกใจได้ทุกโอกาสนะครับ China Newbie นะครับ น่าจะจีนล้วนนะฮะ ห้องนี้ ส่วนห้องที่มีเครื่องหมายแบบนี้คือเขาล็อก password ไว้นะครับ ก็คือเราจะเข้าไปจอยไม่ได้นะฮะ นี่โอเมื่อกี้ไงไทยแลนด์ไม่ทันแล้ว โอเคครับ เต็มไปแล้วนะฮะ Thailand come here นะ เต็มไปแล้วนะฮะ เดี๋ยว refresh ใหม่ หรือเราจะไปจอยห้องคนจีนมะ ไปชิงช่องกับเขาเนี่ย ชิงช่อง เขาจะเตะเราไหมอะ
开始吧。
<laughs>
Muhammad Fahim。
เอ่อ ภาษาจีนผมไม่รู้ด้วยอะ ถ้าเราบอกเป็นคนไทยต้องใช้ว่าอะไร
Muhammad。
我是泰国人。
你好，你好，你好，
我爱你。
我也爱你。
<laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไรนะ ผมรู้อยู่สองประโยคเลย
应该了吧？
房房主，房主，
你爱了吗？
快开了，房主，我看你爱了。
ใครไม่รู้นะ ช่วยผมแปลด้วยนะผมก็แปลไม่ออกเหมือนกัน
Start bro,
房主
Hello，开始
start, start, start.
了，
了，
Ready, ready, ready.
开始了。
快开啊！
โอเคนะครับ เริ่มเกมแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าเราเข้าห้องคนจีนไปอ่ะ เราพูดสองประโยคนี้เขาไม่เตะเราแน่นอนนะฮะ บอกไอ้หนีไปก่อนเลยนะครับ <laughs> มา โอเคนะครับ เริ่มต้นมาเราจะมีสอง perk นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราได้ perk อะไรนะฮะ ผมได้ Like a Wind นะครับ แล้วก็ Surgeon นะครับ กด Tab ดู perk ได้นะครับ
兄弟，爱你哦。
กด Tab ดู perk นะครับ อ๋อโอเค perk ที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะฮะก็คือ
I love you, I love you.
I love you too <laughs>
감사합니다。
กด F เป็นการเปิดปิดไฟนะครับเพื่อนๆ เกมนี้ต้องใช้นะฮะจำเป็นมากเลยนะครับในการเปิดปิดไฟเพราะว่าสังเกตนะ ถ้าเกิดเราปิดไฟคือมันมืดมากเลยนะ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับ ตอนนี้ผมกดปุ่ม C นะเป็นการย่อ ถ้าเกิดเราย่อเมื่อไหร่เนี่ย เราจะไม่ทำเสียงดังครับ แต่ถ้าเกิดเราเดินนะครับ สังเกตได้นะฮะเราจะส่งเสียงดังนะ มันก็จะไม่ปลอดภัยนั่นเองนะครับ monster เขาจะได้ยินเรานะครับ นี่นะ พอปิดไฟคือมืดตื้อเลยนะ พอเราเปิดไฟปุ๊บเนี่ย อย่างน้อยมันก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าอ่ามีของอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ช่วยในการหาของได้ดีขึ้นนะฮะ ผมเห็นเต็นท์อยู่ตรงนั้นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่ามี item อะไรบ้าง เดินเลยนะไม่กลัว <laughs> บางทีเรา <laughs> บางทีมันก็เสียวนะ คิดว่าไม่น่าจะมีใครนะครับ โอเค เดินแล้ว อ้าว ผมได้แล้วนะครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพุ่มไม้ไว้พรางตัวนะฮะ ถ้าเกิดมีมอนอยู่ใกล้ๆเนี่ย แล้วถ้าเกิดเขาเนี่ย เขาจะ คือ monster อ่ะไม่ใช่ไม่เห็นเลยนะฮะ แต่ว่า monster เนี่ยเขาจะเห็นเป็นลางๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าอัดชุดนี้ก็จะทำให้ monster เนี่ยเห็นคิดว่าเราเป็นพุ่มไม้นะฮะ เพราะว่าเขาจะเห็นมัวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปหาของอื่นกันเลย ตรงนี้ไม่มีของแล้วนะฮะ โอ้โห มืดมากอะเราต้องไปที่โรงนานะฮะ โอ้ย เชี่ย ไอ้ <laughs> ตกใจ เฮ้ย อยู่ๆแม่งโผล่มาข้างหน้า เอ่อ กดปุ่มทีเป็นการเขวี้ยงหินนะครับ ล่อ ล่อ monster นะครับ นี่นะฮะ ผมล่อ monster นะ เนี่ยครับ เขวี้ยงไปรัวๆเลยนะครับ เพื่อล่อให้ monster นะครับ ตามเสียงของหินไปนะฮะ แล้วเขานี่นะฮะ เขาไปทางซ้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปทางขวานะครับ โอเค เขาไม่ได้ยินเราแล้วนะฮะ monster เฮ้ย <laughs> เกมนี้แม่งหลอนจริงๆเลย โอเค ไปแล้วนะครับ ไม่อยู่แล้วนะฮะ เนี่ย นี่นะครับ ลองเขวี้ยงหินไปดูนะครับ ว่ามีมอนอยู่ใกล้ๆหรือเปล่านะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับว่ามอนมันจะตามเสียงนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะต้อง ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองของโรงนานะครับ มาหาไอเทมนะฮะ เมื่อกี้เพื่อนเราวิ่งออกไปแล้วนะ ไม่รู้ว่ามีไอเทมเหลืออยู่หรือเปล่า ฟังไม่ออกด้วยนะครับว่าเขาหาไอเทมอะไรกันได้แล้วบ้าง ไม่น่าจะมีอะไรเหลือแล้วนะ เราลงแล้ว โอ้โห ลงงี้เลยวะ <laughs> เสียงดังแน่ๆ อ๋อ คิดว่าไม่น่าจะมีไอเทมเหลือแล้วนะฮะ เพื่อนน่าจะหาไปหมดแล้วนะฮะ อื้อ <laughs> ตกใจ เอ้า เหมือนถ้าเราเหยียบหมีแล้วหมีมันจะส่งเสียงดังนะ แล้ว แล้วมอนก็จะรู้ว่าว่าเราอยู่ไหน อุ้ยอยู่ มอนอยู่ที่บ้าน เหยียบกับดักไปแล้ว ผมแอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะ มอนน่าจะอยู่กับผมเนี่ยแหละ เฮ้ยเขาไม่ไปไหนเลยวะ เขาอยู่แถวนี้อย่างเดียวเลยวะ โอเค โอเค ถ้าอย่างนี้เขาวิ่งแล้วนะ ผมออกแล้ว ถ้าฟังเสียงนี้คือเขาวิ่งไปแล้วนะ กดปุ่ม คิว ครับ เอาวิทยุมาฮะ วิทยุไว้ใช้ล่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะล่อนะ ล่อเขาด้วยการใช้วิทยุนะครับ เอ่อ ขอวางไว้ตรงนี้เลย ให้หายากๆหน่อยนะฮะ นี่นะเห็นไหม แล้วเขาจะงงนะ เพราะว่าวิทยุมันส่งเสียงร้องไง เขาก็จะสับสนกับเสียงอื่นของเราอย่างเงี้ย เสียงเดินเสียงวิ่งเงี้ย เฮ้ย รถซ่อมเสร็จแล้ว เราต้องไปหารถนะครับ เพราะว่ารถซ่อมเสร็จแล้วนะฮะ แต่รถอยู่ไหนวะ โอ้เพื่อนเก่งมากนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเกมนี้นะครับ <laughs> เอ่อ รถน่าจะอยู่ปลายทางของถนน เราสามารถสังเกตรถได้จากแสงไฟที่หน้ารถนะครับ คิดว่าน่าจะตรงข้างหน้าน่าจะเป็นที่เอ่อที่อยู่ของรถนะฮะ วิ่งแล้วครับ
Hello.
วอไอนี่
<laughs>
<laughs> รอดเฉย <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็รอดได้นะฮะ รู้สึกไม่มีประโยชน์อะไรในทีมเลยนะครับ ไม่ได้ช่วยเขาทำอะไรเลยนะฮะ นอกจากล่อสัตว์ประหลาดวิ่งไปมานะฮะ ก็คิดว่ามือใหม่นะครับ ก็น่าจะเล่นแบบงงๆแบบผมอยู่นะครับ ไม่รู้นะฮะว่าไอเทมอะไรอยู่ตรงไหนนะฮะ เลยวิ่งไปหายังไม่ถูก แต่ก็อาศัยมีเพื่อนในทีมเก่งนะฮะ เคยเล่นมาแล้วนะก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมสนุกอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะลองไปเล่นกันดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะเกิดคลิปหน้าเนี่ยฝีมือจะพัฒนาขึ้นหรือเปล่านะฮะ โอเคนะครับ ส่วนยังไงวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ ใน อินไซเลน ครับ วันนี้สวัสดีครับ